โดยมากแล้วเราจะนึกถึงกลิ่นยูคาลิปตัสที่จะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะ ให้หายใจคล่องหายใจสะดวกขึ้นนะคะ แต่ก็เขายังมีอีกหนึ่งสรรพคุณนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาด สาม เคล็ดลับในการดูแลเครื่องหนังนะคะ ก็ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของแสงแดดนะคะ ก็เพื่อนๆควรจะต้องระวังเรื่องของแสงแดดหรือว่าความร้อนนะคะ กับเครื่องหนังนะคะ เครื่องหนังในที่นี้ก็อาจจะหมายถึง กระเป๋าหนังนะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์หนังอย่างโซฟาด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นหนังเหมือนกันนะคะ ก็ควรจะต้องระวังนะคะ เรื่องของความร้อนและแสงแดดนะคะ ก็เวลาที่แสงแดดเนี่ยมากระทบกับเครื่องหนังมากๆนะคะ หรือว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้ผิวของเครื่องหนังนั้นน่ะแห้งกรอบนะคะ แล้วก็พอแห้งกรอบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำให้ผิวของเครื่องหนังเนี่ยแตกได้ง่ายนะคะ ก็อันนี้ก็ควรจะต้องระวังนะคะ และเรื่องที่สองเลยก็คือเรื่องของน้ำค่ะ น้ำหรือว่าความชื้นนะคะ ก็อย่างสาวๆเองนะ เวลาที่พกกระเป๋าหนังออกไปข้างนอกนะ ก็ช่วงหน้าฝนก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ อย่าให้กระเป๋าหนังของเราเนี่ยโดนน้ำ หรืออย่างโซฟาเองนะคะ ก็มักก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณหน้าต่างเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนตกแล้วเนี่ย เราก็ควรจะต้องระวังนะคะ ไม่ให้ละอองฝนเนี่ยกระเด็นเข้ามาโดนโซฟาหนังได้นะคะ อันนี้ก็ควรจะต้องระวังนะคะ และข้อที่สามนะคะ ก็คือควรจะต้องทำความสะอาดทันทีเวลาที่เครื่องหนังเนี่ยโดนสิ่งสกปรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำต่างๆนะคะ หรือรอยปากกาก็ตามนะคะ หรืออะไรที่อาจจะมีน้ำจิ้มหกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ควรจะต้องดูแลโดยทันทีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปอจะมี DIY นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำตามกันเองได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นสูตรให้นะคะ ก็สูตรนี้นะคะสามารถใช้กับเครื่องหนังได้เลยนะ สำหรับสูตรที่ปอจะทำวันนี้นะคะ ก็ปอจะขอใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ อ่าแล้วก็จะมี น้ำส้มสายชูค่ะ ก็คือผสมตามนี้ได้เลย และน้ำมันที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้กลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ ก็กลิ่นยูคาลิปตัสนะ โดยมากแล้วเราจะนึกถึงกลิ่นยูคาลิปตัสที่จะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะ ให้หายใจคล่อง หายใจสะดวกขึ้นนะคะ แต่ก็เขายังมีอีกหนึ่งสรรพคุณนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็จะใช้กลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ ในการดูแลเครื่องหนังนะคะ ก็เอ่อสำหรับน้ำมันนะ ปอจะหยดประมาณห้าหยดนะคะ สำหรับสูตรนี้ ผสมกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้แปรงนุ่มๆนะคะ ในการ ทำความสะอาดนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ แล้วก็ ค่อยๆ ถูวนๆไปแบบนี้นะคะ ถ้าอันไหนที่จะต้องการความสะอาด นะคะ ก็ค่อยๆวนๆแบบนี้ วิธีนี้จะเป็นการทำความสะอาด แล้วก็เป็นวิธีการดูแลเครื่องหนังนะคะ เป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องหนังด้วยค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดนะคะ ก็ คราบน้ำมันหรือว่าส่วนเกินต่างๆนะคะ จากเครื่องหนังอันนี้ นี่ คราบน้ำมันที่เป็นส่วนเกิน ก็จะทำให้เครื่องหนังเนี่ยเงางามนะคะ แล้วก็ จะช่วยรักษา หนังให้มีอายุการใช้งานได้มากขึ้นค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะคะ ก็ลองปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ